วิ่งตามมอไซค์
ฮะ อะไรลูกกำลังจะเอาไปออกกำลังกายด้วย มาแล้ว
ไม่เอาอะไรมาหรอก
มาแล้ว
โยคะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> วิ่งแล้วเลย วิ่งแล้วเลย เร็วเร็วเขาวิ่งถึงไหนแล้วแล้วแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
มันลิ้นห้อยแล้วพี่ไม้
วิ่งเร็ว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 
มาลี ลิ้นห้อยแล้ว
<laughs> เอาเร็วเร็ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
มันอ้าปากมายืนอยู่เนี่ย
กำลังจะออกกำลังกายไปออกกำลังกายกัน ไม่ไหวแล้วเหรอลูก เหนื่อยจริงๆกับลูกผู้ดี <laughs> เร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วเร็ว ตามเร็วเร็วตาม วิ่งตามวิ่งตามมาเร็วเร็ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เออแซงแซงยังไงล่ะนุช นุชจะมาสู้เราเหรออ่าไม่ไหวแล้วขอพักแป๊บนาง เหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้ว หนูไม่ไหวแล้วนุชหนูไม่ไหวแล้วเร็วๆมา มาออกกำลังกายกันจ้า อุ๊ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ แวบแวบ ออกกำลังกายกันค่ะทุกคน ไม่เห็นหน้าเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไปต่อ โอ้ยด้วยด้วยที่สุดละ ถอยหลังเหรอถอยหลัง จะช่างตรงกันไปแล้ว
แขนด้วย
ไม่เป็นตะผอมนะ
ถอยด้วย
เป็นตะผอมมาก ชิบชิบชิบ
รับรองว่า ไม่มีใครเหนื่อยแน่นอน เอ้ยไม่ใช่ รับรองว่าหนูไม่เหนื่อยแน่นอนแค่ช่วงเท้าวิ่งเขา
จริงถอดรองเท้าทิ้งก็ได้นะ
อันนั้นปั่นยากพี่เจ็บตูด
โอ้ยมันมันไวเกิน
เจ็บตูดมากพี่ทำให้มันหนืดดิ
แป๊บนึงนะ เงินไหนอ่ะไหนอ่ะ อ้าวมีที่หมุนเหรออันนี้หมุนไหน อันไหนอ่ะ
อะ
อันไหน
อันนั้นแหละพี่ที่หมุนอะ
ไม่ใช่อันนี้มันหมุนขึ้นหมุนลงไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
พี่หมุนลงไปเยอะๆเลยเหมือนมีใครบอก
อ๋อ อันนี้คือนี่
พี่ระวังนะ
อันนี้คือหมุนขึ้น เนี่ยหมุนขึ้นหมุนลง มันน่าจะเป็นหน้าจอป่ะนี่เหรอที่กด ใครมาปั่นเรา มันไม่ฝืดอ่ะ
พี่ไม้ถ้าเราลงวิดีโอที่มันเกินสามนาทีอะลงหน้าเฟซใช่ปะ แล้วมันจะไม่แยกส่วนให้เราใช่ไหม
บอกมันไม่แยก
เอาบอกมันได้เหรอ
ตอนเราโพสต์มันมีคำสั่งอยู่ข้างหลังไง ไม่ให้แยก ไม่ต้องแยกอ่ะไม่ต้องใส่คลิปเป็นคลิปเดียวไม่เอาอะไร บอกได้มีคำสั่งอยู่ วิ่งวิ่งหนึ่งร้อยเมตร สองร้อยยี่สิบเมตร สามร้อย
อย่าบอกนะวิ่งสนามนั่นโชว์
เอ๊ะ สมมุติ สมมุตินะ ตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วนอนอ่ะแล้วเป็นบ้า <laughs> ปั่นจักรยานอย่างเงี้ยทำไงวะเนี่ยนอนแล้วก็นะ ฝันว่าตัวเองได้ออกกำลังกาย ที่ไหนที่บ้านนะ
ก็เกินไป
ไม่เขาเรียกว่าเซตกระตุก
ดูท่าดิด้วย
เออท่าเซตกระตุก เอออันนี้ท่าอะไร
ก็แอน
เพลงมวย โอ้ย เอาเป็นจบๆเอา
เอาไปได้ไหม
แมงแมลงมวย
ถ้าเอาหูไปหนึ่งมันไปเร็วๆอย่างเงี้ยสนุกนะ
ไม่เห็นเหงื่อออกเลย ไม่เหงื่อออก
พี่ไม้ไม่ต้องดึงก็ได้
อะไรนะ เดี๋ยวนะ โอ้ อายาลามาแล้วว่ะ เสียงอ่ะ
อะไร หนูกำลังออกกำลังกายไปสั่นคออยู่พี่
อันนี้ท่าอะไรนะลด
ระดับเราก็ต้องเดิน
หน้าท้อง
เดินสีไปเลย อันนี้มือสามอ่ะ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเลย สองแล้วกัน
เละเละมันหนัก
หนึ่งเลย
อย่าเอาออกเยอะเสียดาย เอาออกแค่พอน้อยพอ
ไหนอ่ะ เอาเลยไม่มีของ พี่ไม้พี่นั่งเหรอ
อือหือ
ออกกำลังกายช่วยไหนได้ ต้องซีเรียส
จริงๆไม่อยากได้กล้ามไงอยากได้แค่หน้าท้อง
พี่ต้องกินก่อนเปล่าพี่ไม้
ฮะ
พี่ต้องกินอกไก่ต้องแบบกินโปรตีนให้ถึงกันแล้วพี่ก็ฟิตกล้ามได้
ไม่อยากอยากมีกล้ามหน้าท้องไม่อยากมีกล้ามตรงนี้
กล้ามหน้าท้องโห มันต้องออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมากแล้วพี่ท้องท้องอ่ะ
โอ้ย อะไรนะไอ้นี่ตั้งนานวอร์มตั้งนานไม่ได้กดหาเด็กด่า อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมบ้านหนูออกกำลังกายเงียบจังเลย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ พรุ่งนี้ไปดูพี่ด้วยนะ
ทำไมมันไม่ตื่นเลย นี่ไงใส่เพลงนั้นน่ะ ใส่เพลงที่มันแบบว่าสตาร์ล็อกอะ
อย่างนี้ป่ะ
จำได้ไหมพี่
สองข้างเลย เฮ้ยอันนี้เบาแท้ใครเอามาไว้
อันนี้หน้าท้องได้อยู่เพลงเนาะ นะ
เอออันนั้นอะได้พี่
หน้าท้องเนาะเพลงเนาะ หน้าท้องอย่างเดียว
หมดสภาพแล้ว ครีเอเตอร์ อันนี้ท่าอะไรนะ อันนี้ท่าอะไร
เอาคนไข้ที่ไหน
เขาเรียกท่าอะไร เอาออกนิดหน่อยพอ
กบท่ากบผอม
กบผอมกบว่ายน้
เดี๋ยว เดี๋ยวท่ากบผอม
ำผอมยัง
อีกหน่อย ก็ผอมก็ผอม
ออกกำลังกายกันทุกคน นี่มาแบบ
ไปต่อ
ไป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 หลังไปหลังไปหลัง ทำตัวไปเลย ไม่เป็นระบบนะ เป็นระบบนะ
เขาบอกว่าไม่มีใครแนะนำ เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้เขาเขา คุณของเขาทิ้งอะไร อันนี้ตอนแรกพี่เจ็บสุด โอ้ยมันมันไวเกินเจ็บสุดมันพี่มันไม่เลยเหมือนไหนอ่ะไหนอ่ะ อ่ะนี่เจ็บเหรออันนี้เหมือนไหน อันไหนอ่ะ อันนั้นพี่พี่หมุน
ไม่ใช่อันนี้มันหมุนขึ้นหมุนลงไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอไม่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่พี่หมุนไปเยอะเลย
อ๋ออันนี้นี่
พี่ระวังนะ
มันหมุนขึ้น มันน่าจะเป็นนั่นหรอนี่หรอ
ใช่ไหม
มันไม่ฝืดอ่ะ
พี่ไม้เราลองไปยกมันจะสามทีอะลงหน้าไปใช่ปะ แล้วมันจะไม่แยกส่วนให้เราใช่ไหม
บอกมันไม่แยก
เอาบอกได้เหรอ
ตอนเราโพสมันมีคำสั่งข้างหลังใช่ไหม ไม่แยก ไม่ต้องแยกเพราะใช้ที่เป็นทีเดียวไม่เอาบอกได้มีคำสั่ง วิ่งวิ่งหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยยี่สิบเมตร สามร้อย
เดี๋ยวบอกต้องวิ่งน้ำอยู่
สมมติสมมตินะนอนกลางคืนใช่ไหมแล้วนอนล่ะถ้าเป็น ปั่นจักรยานอยู่ได้ไหนวะเนี่ยนอนแล้วก็ไหนปั่นตัวเองได้ออกกำลังกายที่ไหนบ้างนะ
ก็เดินได้
ไม่เขาเรียกว่าเส้นกระตุก เออท่าเส้นกระตุกเอออันนี้ท่าอะไร
ก็แอน
เพลงมวย เอาเป็นเพลง
เอาไหม
เพลงเพลงมวย
ถ้าเอาหมูไปถึงมันจะเร็วๆตลกไหม
ไม่เห็นเหงื่อออก ไม่เหงื่อออก
พี่ไม้ไม่ต้องดึงก็ได้
อะไรนะ เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
อันนี้ล้างได้ป่ะ ยังไง
ต้องไม่ไม่ไม่พี่
อันนี้ท่าอะไรนะรถ
เหลืองสีไปเลย
อันนี้มือสาม
บอกอะไร
อย่าเอาออกเยอะเสียดาย เอาออกแค่พอน้อยพอ
เอาเลย ไปไม่ได้หรอ ออกกำลังกายที่ไหนได้ ต้องสี
จริงๆอยากได้กล้ามไงอยากได้แค่นั้นพอ
พี่ต้องกินหมอกพี่ไง
ฮะ
พี่ต้องกินหมอกไก่ต้องแบบกินโปรตีนแล้วพี่ก็กินผัก
ไม่อยากอยากมีกล้ามนะบอกไม่อยากมีกล้ามตรงนี้
ถ้ามันท้องโอ้มันต้องออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมากเลยท้อง
โอ้ย อะไรนะไอ้นี่ตั้งนานวอร์มตั้งนานไม่ได้กดอ่ะเดี๋ยวจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมต้องออกกำลังกายเนี่ยเลย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพรุ่งนี้ไปดูนี่เลยนะ
ทำไมไม่ถึงเลย นี่ไงใส่เพลงนั้นน่ะใส่เพลงที่มันแบบว่าเอาอะ
อย่างนี้มา
ไปได้
สองข้างเลย ไม่อันเก่าได้แต่เราไว้
อันนี้หน้าท้องได้อยู่นี่เนาะ
ฮะ
เอออะไร
หน้าท้องคือ หน้าท้องหมดเลย หมดสภาพแล้วกีเตอร์ อันนี้ท่าอะไรนะอันนี้ท่าอะไร เขาเรียกท่าอะไร เอานี่หน่อยก่อน
บวกข้าวบวกสอง
ผมผอมผมไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวสอง
ผอมยัง